ผ่านไปแล้ว ถ้ายังยื้อกันต่อไป
ทำเล็บมือเล็บเท้าจ้าขูดส้นเท้า
ก็จะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลง ไปเถอะ
วันนี้วันพุธ
เป็นความผิดของเรา เราได้ทำร้ายจิตใจของเธอจนหมดแล้ว เธอจะไม่กลับมาอีกแล้ว เสร็จสิ้นแล้ว ตระกูลเซินของเราได้พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าเราจะทำผิดไปก่อนหน้านี้ เธอก็ไม่ควรทอดทิ้งเรา เธอได้ทิ้งเส้นผมไว้ให้เรา นี่หมายความว่าอะไร เป็นการเยาะเย้ยเราใช่ไหม ฉัน มันประธานแห่งโชคลาภของเซิน ถ้ามันเปลี่ยนขนาดนี้ เส้นผมนี้จะมีประโยชน์บ้างไหมนะ ฉันคิดว่า ฉันคิดว่าเธอทำแบบนี้โดยตั้งใจ เพื่อที่จะตอบโต้เรา ถึงได้ทำกับเราแบบนี้ ชีวิตที่สงบสุขในปีที่ผ่านมา ทั้งหมดเป็นเพราะเธอ เป็นความผิดของเราเองที่ทำให้เธอเสียใจ เส้นผมนี้พวกคุณยังต้องการอยู่ไหม
ทำเสร็จไปข้างหนึ่งแล้วจ้า
เส้นผมที่ไม่มีประโยชน์
อันนี้เหลือข้างสุดท้าย
ฉันจะเอามันไปทำไม ถ้าไม่ต้องการ
เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนเสร็จ
ฉันจะเอามันไปไหม ทั้งหมดเป็นความผิดของฉัน
ฉันนะ
ขัดเล็บแล้วจ้าเสร็จแล้วเดี๋ยว
บอกไม่ฉันดูจากคนที่เราเก็บมาเป็นเด็กมันรู้แล้ว
ทำความสะอาด
ฉันบอกแล้วไงว่าเขายังไม่ตายตัวเล็กจิ๋วแบบนี้
ขัดแปรงสบู่อีกทีหนึ่ง
ดูเหมือนจะอ๋อขุดรากออกตากแดดแล้วชงดื่มช่วยลดการอักเสบ
ทำความสะอาดแปรงสบู่นะคะทุกคน
ดีต่อโรคปอดนะ พวกคุณพูดจริงเหรอ ว่าฉันฉันชื่อเยี่ยนจือฮวา อย่าลืมเก็บนะ ฉันแช่น้ำดื่มได้ช่วยลดความร้อน ขอบคุณที่บอกฉันเกี่ยวกับสรรพคุณ เก็บฉันด้วยนะฉันคือรากหญ้าเถาต้มดื่มช่วยดูดเลือด
กลางคืนดูรายการอะไรไหมหรือดูแต่อย่างเงี้ย
ดูอย่างนี้แหละ
คุณมีอาการปวด
บางทีก็หลับคาทีวี
เหรอ
ขอบคุณมากจริงๆ
ง่วงนอนสี่ห้าทุ่มเลยหลับแล้ว
คือยาหลักในยาฉันต้องดีให้แม่
ช่วงนี้หลับไวมากลูกค้าเพิ่มขึ้นไง
เสี่ยวเยว่ เธออยู่ที่ไหน
มีนวดบ้าง มีอะไรบ้าง เหนื่อยไงพี่
ได้มาหาเธอแล้วเยว่
กินข้าวเสร็จก็น้ำหนังตาหย่อน <laughs> หนังท้องตึงหนังตาหย่อน
เยว่
หลับโดยอัตโนมัติ
พวกเธอเล่นกันอยู่เหรอ
ดูไอ้นี่มือถือไปจะพัก มือถือก็หล่นจากมือก็หลับปิดไฟนอนเลย
แม่ฉันอยู่ที่นี่นะ เยว่ลูกแม่ไม่มีอะไรใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเช็ดผ้าตรงนี้
แม่ในที่สุดก็เจอเธอแล้วดีใจจัง
เอาไปทำเล็บเท้านะคะ ทำเล็บเท้าต่อแล้วจ้า เสร็จเล็บมือแล้ว ตัดหนัง ตัดเล็บ ใบเรียบร้อย ขูด ทำความสะอาด ก็มาทำเท้าต่อนะคะ เดี๋ยวอัปเดตใกล้เสร็จอีกทีนึง
ของฉัน และยังเป็นป้าของเธอด้วย
อันนี้ขูดหนังเท้านะคะทุกคน
เธอเริ่มตั้งแต่เด็กเป็นที่รู้จักในเมืองเจียเป็นอัจฉริยะด้านการฝึกฝน
อยู่ที่ช่างแต่ละช่าง ต้องชำนาญนะคะไม่ชำนาญทำไม่ได้
แปดสิบเอ็ดปีก่อน ถูกผู้มีความสามารถจากภายนอก พาไปที่ภูเขาเพื่อฝึกฝน ปัจจุบัน เธอลงจากภูเขา
ตัดหนังขูดหนังเพราะลูกค้าเท้า
แน่นอนว่าเธอได้บรรลุการฝึกฝนแล้ว หลานเอ๋ย
แตก
ตระกูลซูของเรามีความหวังแล้ว
ทำงาน
ไปกันเถอะ ไปกับคุณปู่ ไปต้อนรับป้าของเธอกันเถอะ ไปกันเถอะ
ป้ายังเด็กอยู่เลย
ผู้หญิงคนนี้
ตัดหนังตัดเล็บเสร็จแล้วจ้ะเราก็จะมาขัดเล็บกันนะคะทุกคน
หน้าตาที่แท้จริง
เสร็จแล
ดีแล้ว ก็ทำแบบนี้แหละ
้ว หนึ่งข้าง ขัดแล้วก็
ขอโทษนะ
ให้เรียบเนียน
รู้แต่แรกเธอไม่ใช่คนที่ไม่กลัวพิษ
สวยงาม โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูอีกที
ฉันก็จะไม่ให้ชิ้นสุดท้ายของขนมให้เธอแล้ว
ทำขาข้าง
นี่ไม่ใช่สูอัจฉริยะจากตระกูลซูหรือ
ขวาแล้วนะคะทุกคนข้างซ้ายเสร็จแล้ว
น่าเสียดายที่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เดี๋ยวเราก็จะมาขูดส้นเท้าก่อน
อัจฉริยะจะต้องกลายเป็นขยะแล้ว
แล้วก็ค่อยมาดูกันอีกทีจ้า
นี่ไม่ใช่การแข่งการต่อสู้ทางเวทมนต์เหรอ
อันนี้ก็ใส่
ทำไมฉันถึงได้ยิน
ไว้ให้มันแห้งจะได้ตัดเล็บง่าย
มีสุนัขเห่าอยู่ เธอ นี่คือ
โอ้โหยิ่งอยู่นานยิ่งพองเลยเนี่ย
สัญลักษณ์ชีวิตและความตาย
เนี่ย หนังเยอะเลย
เธอเหรอ วันนี้ฉันจะมอบสัญลักษณ์ชีวิตและความตายให้เธอ
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยว
บ่าวของตระกูลซูทุกคนต่างถูกลงโทษด้วยสัญลักษณ์ชีวิตและความตาย สายเลือดสืบทอดกัน
แต่ข้างนี้น้อยกว่าข้างนู้นนะ
หลังจากวันนี้บ่าวของตระกูลซูและลูกหลานของพวกเขา ชีวิตและความตายอยู่ในความคิดของเธอ ซูลินเยี่ยน
ใครทำไม่เป็นอย่าทำตามนะคะ
เราจะเศร้า หลังจากทำให้เธอหมดสภาพแล้ว
เนื้อบางเลยนะ
ฉันจะดูว่าเธอจะยังกล้าหาญอะไรอีก น่าเสียดายจริงๆ เธอนี่ ลูกนอกสมรส อายุแค่เจ็ดแปดปี
ใครขัดไม่เป็นหนังขูดหนัง
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะต้องไปขอทานกับเขาแล้ว
ด้วยมีดโกน สำหรับทำขูดหนังเล็บเท้านะ
เด็กสาวน้อย เธอต้องทำเดี๋ยวนี้ คุกเข่าลงแล้วกราบฉัน
อย่าทำตามนะคะนอกจากช่างเป็นช่างเสริมสวยช่างเรียนมาแล้ว
ต่อไปนี้ถ้าฉันเจอคุณที่ถนน ถ้าฉันเจอคุณขอทาน ฉันจะให้เงินคุณมากขึ้นหน่อยเป็นไง คุณกำลังหาความตาย
จะได้กะจังหวะถูก
ลินเยี่ยน การทำความสะอาดบ้านแบบนี้ ฉันจะทำเอง ในฐานะที่เป็นคนรับใช้ของตระกูลซูไม่เคารพต่อเจ้าของบ้าน คุณลืมไปแล้วหรือ อำนาจของสัญลักษณ์ชีวิตและความตายหรือ สัญลักษณ์ชีวิตและความตาย นั่นมันช่างคำที่เก่าแก่และแปลกประหลาดจริงๆ หนูน้อยคุณคิดว่าฉันกลัวคุณหรือ ทั้งเมืองเจียงใครไม่รู้จัก ตามตระกูลซูแปดสิบเอ็ดปีก่อน คุณหนูคนนั้นหายตัวไป สัญลักษณ์ชีวิตและความตายของตระกูลซูได้สูญหายไปแล้ว ส่วนคนรับใช้ยิ่งน่าขำสุดๆ น้ำ ตระกูลซูของพวกคุณ ยังคิดว่าตัวเองเป็นตระกูลแรกแห่งเมืองเจียงหรือ หมาป่าตาใสตัวนี้ หรือว่าได้ทรตระกูลซูไปนานแล้ว ตระกูลจางได้ทรตระกูลซูไปตั้งแต่สามสิบปีก่อน ได้ทรตระกูลซูไปแล้ว ยังได้แย่งชิงทรัพย์สินของตระกูลซูที่ดูแลอยู่ ที่กำลังบริหารอยู่ ปัจจุบันทรัพย์สินของตระกูลจางล้วนเป็นของตระกูลซูเรา กลุ่มหมาป่าตาใส ฉันจะใช้สัญลักษณ์ชีวิตและความตายเซฟคุณ จริงหรือ ฉันได้ยินมาว่าบทลงโทษของสัญลักษณ์ชีวิตและความตายเจ็บปวดอย่างมาก ชีวิตยังไม่ดีเท่าตายเลย ฉันกลัวมากเลย เด็กน้อย มาเถอะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งเมื่อเสร็จแล้ว
ใช้สัญลักษณ์ชีวิตและความตายของเธอสิ
เสร็จแล้วจ้า
ไม่แต่ต้องนะ เสี่ยวรับใช้พูดว่าพี่สาวใหญ่
ขัดหนังตัดหนังตัดเล็บเสร็จแล้วขัด
ไม่สามารถพูดถึงว่าสาวใหญ่ พี่สาวใหญ่
ส้นเท้าต่อไป
คุณคือผู้ที่จะทำให้ลูกสาวนอกสมรสคนนี้พอใจ จริงๆแล้วพักใหญ่ได้เลย
ลงค่ะลง ขัดเท้าค่ะพี่
งั้นฉันควรเรียกคุณว่า
สองข้างนะคะพี่
คุณต้องรู้จักคุณ
ลืมเลยไม่ได้มานาน
เพื่อฉันรอดบ้าง
น้ำเย็นเจี๊ยบ
คุณบ้าไปแล้วหรือนี่ไม่ใช่เหรออยู่ในรุ่นเดียวกับคุณอยู่แล้ว คุณ ใจรู้หลังจากนั้นกลัวว่าจะทำให้ขาของฉันเกิดอะไรขึ้นมีปัญหาอะไรไหม ตราบใดที่คุณสามารถเรียนรู้เทคนิคไม้เขียวได้ขาหักแล้วก็สามารถเชื่อมต่อใหม่ได้ ป้าคุณพูดอะไรก็คืออะไรก็ได้ ให้ฉันสอนเทคนิคไม้เขียวให้คุณ เสร็จแล้วคุณตอนนี้ใช้พลังงานก็จะสามารถเรียนรู้ได้ป้าคุณอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่า ในขณะนี้คุณสามารถเรียนรู้เทคนิคไม้เขียวได้
โอเคนะ
จริงๆแล้วมันง่ายมากนะ
เดี๋ยวจะเอาบาร์โค้ด มี แป๊บ แป๊บนึง หนึ่งสอง
นี่ทำให้เทคนิคไม้เขียวของสมาชิกนับไม่ถ้วนของตระกูลโจก็ฝึกไปได้แบบนี้
โอเคค่ะทุกคน
ป้า
พร้อมเพย์ก็ได้เดี๋ยวจะเอาบาร์โค้ด
ในอนาคตที่ตระกูลโจ ฉันจะเป็นคนรับใช้ที่ซื่อสัตย์ที่สุด
เสร็จยังศูนย์แปดสอง
การเกิดขึ้น รีบ
ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาชมคลิปไปแล้วบ๊ายบายเสร็จแล้ว
ตอนนี้ได้แล้ว ถ้าฉันไม่เสียผู้ชาย